สินเชื่อส่วนบุคคล รับเงินก้อนผ่อนสบายปี 2021 ครับสวัสดีครับวันนี้ก็วันที่ 25 กรกฎาคม 2564 นะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำสินเชื่ออีกตัวหนึ่งนะครับเป็นสินเชื่อส่วนบุคคล Cash Joy ถูกพัฒนาขึ้นโดยบริษัท KBJ Capital จำกัดนะครับซึ่งอยู่ในกลุ่มของบริษัท Jmart นั่นเองให้บริการสินเชื่อส่วนบุคคลโดยไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันเลยนะครับให้แก่ลูกค้าที่ต้องการเงินสดไปใช้จ่ายตามวัตถุประสงค์ของผู้กู้สามารถเบิกถอนเงินสดนะครับได้ตามจำนวนสินเชื่อที่ได้รับวงเงินสูงสุดอยู่ตรงนี้อยู่ที่ 1 ล้านบาทเลยนะครับและผ่อนชำระเป็นงวดๆได้สูงสุดถึง 60 เดือนนะครับในส่วนของสินเชื่อส่วนบุคคล Cash Joy นั้นได้รับมาตรฐานสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับภายใต้การกำกับของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับตรงนี้ก็คือถูกกฎหมายแน่นอนดังนั้นจึงมั่นใจได้ว่าจะได้รับเงินแน่นอนหากสินเชื่อของท่านผ่านการอนุมัตินะครับแต่ก่อนอื่นมาเช็คคุณสมบัติของเราก่อนนะครับว่ารายละเอียดของสินเชื่อว่าตรงนี้นะครับของเราจะสามารถสมัครสินเชื่อตรงนี้ได้ไหมจุดเด่นของสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ Cash Joy นะครับ1เลยวงเงินสูงสุดไม่เกิน5เท่าของรายได้หรือสูงสุดอยู่ที่1ล้านบาทครับ2ชำระคืนเท่ากันทุกงวดนะครับหรือเลือกผ่อนสบายๆตั้งแต่12จนถึง60งวดนะครับ3ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกันนะครับอันนี้ดีเลยนะครับ4อัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกนะครับเริ่มต้นที่ 18% ต่อปีไม่เกิน 25% ต่อปีครับแล้วก็โอนเงินสดเข้าบัญชีที่ระบุไว้ในเอกสารในการสมัครนะครับและสุดท้ายไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันหรือหลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับอันนี้นะครับจะเป็นในส่วนของจุดเด่นของสินเชื่อส่วนบุคคล Cash Joy ทีนี้เรามาดูคุณสมบัติของผู้ที่จะสมัครสินเชื่อส่วนบุคคล Cash Joy กันนะครับว่าเราเข้าคุณสมบัติ ผู้ที่จะสมัครสินเชื่อตัวนี้ได้ไหมหนึ่งเลยนะครับผู้ที่จะสมัครจะต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ 20 จนถึง 55 ปีบริบูรณ์นะครับณวันที่สมัครนะครับ2มีรายได้ต่อเดือนตั้งแต่ 20,000 บาทขึ้นไปนะครับ3เป็นพนักงานประจำมีอายุงานมากกว่า 6 เดือนครับ4มีเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้ที่บ้านที่ทำงานหรือโทรศัพท์มือถือ 5อาศัยอยู่ในเขตพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลและชลบุรีเท่านั้น ทีนี้เรามาดูเอกสารประกอบการสมัครนะครับ 1 บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงพร้อมกับสำเนาครับ 2 สลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนนะครับ ตัวจริงและก็สำเนาเหมือนกันล่าสุดไม่เกิน 2 เดือนนะครับ 3 statement หรือบัญชีย้อนหลังนะครับ3 เดือนนะครับล่าสุดติดต่อกันและก็สุดท้ายสำเนาหน้าสมุดบัญชีเพื่อโอนเงินเข้าบัญชีของเรานะครับภายใน 6 เดือนต้องมีการเคลื่อนไหวของบัญชียกเว้นธนาคารออมสินธกส.
แล้วก็ธอส.ครับ ในส่วนของช่องทางการสมัครสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเข้าไปกรอกข้อมูลผ่านหน้าเว็บไซต์ สินเชื่อส่วนบุคคล CashJoy ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถสมัครผ่านแอปพลิเคชัน CashJoy นะครับที่มีทั้งระบบ iOS และ Android นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้เลยที่แอปพลิเคชันมือถือของเรานั่นเองนะครับ ในส่วนของผู้ที่ต้องการหาสินเชื่อนะครับที่มีวงเงินสูงสุดถึง 1 ล้านบาทนั้นนะครับ เราไปเช็คดูว่าคุณสมบัติของเราตรงกับสินเชื่อตัวนี้ไหมนะครับ ถ้าใครกำลังมองหาสินเชื่ออยู่ก็ เอาไปพิจารณาได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับผมในส่วนของสินเชื่อส่วนบุคคล CashJoy นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ